รู้สึกครับเรียนภาษาจีนใช่ไหม เราชื่อกำลังสอนภาษาจีนอยู่มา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 นะมาหาที่เงียบๆมาตั้งใจเรียนภาษาจีนกันดีกว่า นะเราซื้อคลิปนี้สอนอยู่3คำอ่ะแป๊บเดียวเองตั้งใจเรียนก่อนนะ ก่อนเรียน กดใจให้เราซื้อก่อนตรงหัวใจอ่ะ กดหรือยัง กดแล้วมา คำแรกเลยนะครับ只要照相机机照相机แปลว่าอะไรครับ กล้องถ่าย รูป นะครับ ใช้ยังไงครับ他买了一个照相机รู้สิครับตรงจริงๆตรงนี้ต้องเป็น一台นะฮะ一个เป็นภาษาพูด ถ้าใช้เป๊ะๆเลยควรจะเป็น他买了一台照相机ก็ได้หรือ他买了一个照相机นะโอเคแปลว่าอะไรกันครับ他คือเขา买了คือซื้อมา一台一个หนึ่งเครื่อง照相机คือเครื่องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปครับ เก็ตไหมครับ照相机จำได้ยัง นะคำที่สองครับ ตัวนี้ต้องอ่านว่าจื้อ นะรู้สิครับตรงนี้ต้องแก้เป็น เสียงที่หนึ่ง จื้อ จื้อ นะรู้สิครับจื้อแปลว่าอะไรครับแปลว่าตัว จริงๆจื้อมันมีหลายความหมายนะครับ นะฮะรู้สิครับแต่ใน คลิปนี้เราจะสอนแค่ความหมายนี้ นะครับซึ่งตัวต่อไปก็ยังมีจื่อใช่ปะ จื่อตัวนี้แปลว่าตัวเป็นลักษณนามของสัตว์เลี้ยง นะหรือสัตว์ ตัวเล็กๆนะฮะตัวอย่างเช่น树上有一只小猫นะเราแก้ตรงนี้ด้วยนะรู้สึกครับอย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้พินยินที่คอมเขาจัดให้นะครับ树上有一只小猫ดูสิครับ树上บนต้นไม้有มี一只หนึ่งตัว小黑猫小黑猫นะ小黑猫แปลว่า แมวสีดำ ตัวเล็ก นะครับ หรือลูกแมวสีดำก็ได้ บนต้นไม้มีลูกแมวสีดำหนึ่งตัว เข้าใจไหมครับรู้สึกครับ นะคำที่3ครับจื๋อตัวเดียวกันนะรู้สึกครับสังเกตนะอักษรตัวเดียวกันนะฮะแต่เสียงคนละเสียงกัน ข้างบนคือจื้อข้างล่างคือจื๋อนะฮะ จื๋อแปลว่าแค่หรือเพียง สองความหมายนะครับ เป็น adverb นะครับคำวิเศษตัวอย่างเช่น教室里只有我一个人รู้สึกครับแปลว่าอะไรกันครับ教室ห้องเรียน classroom 里คือในจื่ออ่ะอันนี้พินยินถูกแล้วนะจื่อคือมีเพียงแค่有只有只有แปลว่ามีเพียงแค่ นะมีแค่มีเพียง我คือฉัน一个人คนเดียว 教室里只有我一个人แปลว่าในห้องเรียนมีเพียงแค่ฉันคนเดียว เก็ตไหมครับรู้สึกครับ นะรู้สึกครับ รู้สึกคนไหนที่ตั้งใจเรียนถึงตรงเนี้ยนะฮะเราซื้อขอสัญญาณให้เราซื้อรู้หน่อยเพราะเราซื้อไม่รู้ว่าใครตั้งใจเรียนคลิปเราซื้อในออนไลน์อยู่ใช่ไหมฮะ ใครที่ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ฟังคำสั่งเราซื้อนะครับ เราซื้อขอให้ลูกศิษย์พิมพ์หมายเลข6 6นะฮะ หมายเลข6เลี้ยวอ่ะ ในคอมเมนต์ให้เราซื้อ3ตัวเราจะดูซิว่าตั้งใจเรียนถึงตรงนี้มีกี่คนครับ นะในคอมเมนต์นะในแพลตฟอร์มไหนก็ตามเราจะเข้าไปเช็คให้โอเคไหมลูกศิษย์ครับ นะโอเคสำหรับลูกศิษย์ที่ เรียนมาทุกคลิปอย่าลืมไปทบทวนคลิปอื่นด้วย ถ้าลูกศิษย์ที่เจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกอย่าลืมติดตามเราไปดูคลิปเก่าแล้วก็ดูคลิปต่อไปด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรา โอเคไหมครับลูกศิษย์ครับนะสำหรับลูกศิษย์ที่ว้าวเจอแล้ว เรา是ตัวจริงผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในการสอน HSK นะฮะถ้าลูกศิษย์มีเป้าหมายจะเรียนสิ่งจีนเรียนเอกจีนอยู่หรือจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนขอทุนอะไรอย่างเงี้ย นะลูกศิษย์ของเราส่วนมากจะเป็นพวกนี้เลยพวกเขามาเรียนกับเราได้ผลดีมาก นะไปขอทุนได้เลยเพราะหลักสูตรของเราเนี่ยคือ HSK Standard Course และติวเข้มเพื่อสอบ HSK เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอน HSK และติวสอบ HSK ครับ เราชาลีบาบาสอนมา 15 ปี ติวสอบมา 15 ปี HSK โดยเฉพาะนะฮะเป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการสอน HSK เลย ถ้าเราจะต้องการเรียนหรือติวสอบ HSK มีทุกระดับ นะฮะเราจะเคยติวคนไทยสอบไปแล้ว 10,000 คนนะครับ นะใครสนใจติดต่อที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็แคปชั่นติดต่อเข้ามาเลยนะคุณจะได้เจอหลักสูตรของเราชื่อคอร์สของเราชื่อเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาประหยัดเวลาและประหยัด ค่าเรียนด้วย นะแล้วเจอกันรู้สิครับต้องการเรียนระดับไหนเจอกันเลยครับบ๊ายบาย